สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ เอกสายหมุนนะครับ วันนี้มาเจอกับเพื่อนๆอีกในช่วงเวลาช่วงบ่ายนะครับ เมื่อเช้าผมก็รีวิวกับ ตัว JR Forza 450 ไปเรียบร้อยแบบนิ่งๆเลยนะครับ ก็ส่งงานเรียบร้อยแล้วก็มีสั่งแบตเพิ่มนะครับ มีปลั๊กเหลืองมีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นของกระจุกกระจิกนะฮะสำหรับฮอลำนั้น ก็เดี๋ยว ลำนั้นก็จบกันไป วันนี้ ผมก็ได้ประกอบตัว X360 รอไว้แล้วนะฮะชุดไฟ ของพี่สุทธิวัฒน์นะครับ ชุดไฟก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องเคบาเหลืองก็เซ็ตตอนนี้คือเซ็ตเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าเหลือแต่เอามอเตอร์มาใส่มอเตอร์ยังไม่มานะครับ มอเตอร์จะน่าจะมาวันนี้แหละ ถ้ามาในช่วงบ่ายแหละผมใส่แป๊บเดียวก็เย็นนี้ผมก็จะรีวิวอีกทีหนึ่งสำหรับลำนี้นะครับ ของพี่สุทธิวัฒน์ canopy ก็จะเป็น ตัว สีเหลืองนะครับ เหลืองขาว แบบนี้นะฮะ ก็ลำนี้เปลี่ยนชุด head เป็นอลูนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ชุดหางก็เป็นอลูเช่นเดียวกันนะฮะ ครับก็เสร็จ แล้วล่ะ เหลือแต่เพียงแค่ว่า มอเตอร์มาเท่านั้นนะฮะ ก็เย็นนี้ก็รีวิวแล้วก็วิทยุพร้อมแล้ว ตอนแรกกล่องมันมีอาการเอ๋อนิดนึงนะฮะ ผมก็เลย reset ไป2รอบนะครับ แล้วก็ เซตใหม่อะไรใหม่ ก็ดีขึ้นนะฮะ กับตัวกล่องตัวนี้นะครับ กล่องนี้เป็นกล่องของลูกค้าส่งมานะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง กับตัวฮอที่จะเอามาติด GPS นะครับลำนี้ ตัวนี้ผมสั่งกล่อง GPS มาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับกล่อง H1 ก็เดี๋ยวจะมาติดตั้งกับลำนี้ แต่ว่าลำนี้ผมยังไม่ได้แกะนะ ก็ มาจากลูกค้าที่ชื่อ ชีวิน เดือนขุนตาลอะไรเนี่ยนะฮะ มีเบอร์โทรพร้อมเลย ก็ไม่เป็นไรความจริงมันมาถึงแต่เมื่อวานแหละผมก็ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะพร้อมเพื่อนๆเลยนะฮะ ผมก็เริ่มแกะเลยนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์นะครับ ตอนนี้มีมือสอง มีมือสองเข้ามาหนึ่งลำนะฮะ บางทีคลิปที่แล้วผมไม่ได้บอกอะไรมากมายนะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ อันนี้ตอนแรกผมนึกว่า <laughs> ผมตอนแรกผมนึกว่าลูกค้าส่งมาให้ผมปรับตั้งค่า พอผมไปดูอีกทีนึงลำนี้เป็น 420 นะครับ canopy เนี่ยก็จะ ให้ไปตัวนี้นะฮะ เป็นตัวสีเหลืองดำด้านแล้วก็แต่ว่าบูมหางมันจะเป็นสีขาวนะครับ ก็พอไปได้กันได้อยู่นะฮะ นะครับใส่แล้วก็โอเคอยู่นะ ลำนี้ นะครับ ก็จะเข้ากับบูมสีที่เป็นสีขาวได้พอสมควรนะครับ ลำนี้ขาสกีก็จะเป็นแบบแต่งเลยนะครับติดสติกเกอร์สีแดงมาให้ นะครับเป็นขาสกียกสูง เบสก็มีนะครับเบสเป็นของ ALZ แล้วก็ลำนี้ผมจะเปลี่ยนจากกล่อง H1 เนี่ย ให้มันเป็นกล่อง K-bar นะครับแล้วก็ บิน test นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ผมเช็คเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมี main shaft ที่คดนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ spindle ก็เปลี่ยนให้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ส่วนชุดหางเนี่ยก็ไม่มีอะไรเสียหายเนาะที่ผมเช็คดูแล้วก็โอเคอยู่นะฮะ ลำนี้มือสอง บินได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ servo ยกพีเป็นของ JX Servo Servo กันหางเป็น KST 565 นะครับ มีแบตให้1ก้อนด้วยนะครับ 1,800 มิลลิแอมป์ 6 เซลล์ มีแบตให้ด้วยนะ speed Hobbywing 60 เลยนะอย่างดีเลยนะครับเอาไปต่อยอดบินเป็น 3D ได้สบายๆลำเนี่ยใครโทรก่อนได้ก่อนนะ ก็ปล่อยอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับปกติแล้ว 420 เนี่ยมันจะอยู่ที่ราคา 20,000 up นะครับอันนี้ประหยัดไปตั้งครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับลำนี้ 10,500 โอเคเดี๋ยวมาแกะกล่องลำนี้กันเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลำนี้ชุดไฟมันจะเป็นยังไงนะฮะ มันโอเคไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ พอที่จะเอามาติดระบบ GPS อ๋อผมรู้แล้ว Schweser นะครับรู้แล้ว Schweser 300C หรือเปล่า ตัวกล่องนะครับ Schweser เนี่ย มันจะเป็นฮอสเกลนะครับ เป็นฮอสเกลที่ บินแล้วมันมีความสมจริงนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ วิทยุ Radio Link นะครับ AT9S สติ๊กคันเร่งจะ มาที่อยู่ตรงกลางนะครับมันจะเด้งมาอยู่ตรงกลางด้วยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับมันจะอยู่ตรงกลาง อันนี้มันเป็นล็อกระดับความสูงนะครับตัวสติ๊กแบบนี้ ตัวฮอนะครับแต่แตน ติดเป็นกล่อง H1 จากโรงงานหรือว่ากล่อง GPS จากโรงงานนะครับ ก็จะเอามาเปลี่ยนเป็นกล่อง H1 ลักษณะของ blade ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะฮะ ดูแล้วก็คือฮอไม่ได้ตกมานะครับ แค่มาเปลี่ยนระบบเฉยๆ main shaft ไม่คดนะครับ โอเคใช้ได้ลื่นลื่นดีจังเลยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาติดตัว กล่อง H1 ตัวนี้นะครับ servo เป็นของ Schweizer หมดทั้งชุด servo กันหางก็เป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะเอาออกนะครับ กับตัวกล่อง จากโรงงาน 2 ตัวนี้เอาออกแล้วก็ติดเป็นกล่อง H1 เข้าไปแป๊บเดียวก็บินได้เลยนะครับสำหรับ Schweizer ลำนี้ วันนี้ก็น่าจะเสร็จถ้าไม่เสร็จก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าขาสกีมีหักนะฮะ หักจาก อยู่ในกล่องหรือเปล่ามีเศษไหมเดี๋ยวหาดูกันนะฮะ ไม่มีนะครับไม่ น่าจะหักมาตั้งแต่อยู่กับพี่แล้วมั้ง นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็หักก็ตรงนี้มันพี่ต้องไปหาอะไรตัวอื่นทดแทนนะ อาจจะเป็นของพวกออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยของทารอต ที่มันมีความใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ด้วยกันได้นะครับ มีตัวหนอนยึดตัวนี้ มันจะมีตัวหนอนยึดด้วยนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ก็มี นะครับ เราสามารถที่จะหาอันอื่นมาใส่ได้ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าไปใส่เองเนาะ speed มันจะไม่มี soft start นะครับตัวนี้ มันจะเป็นแบบพอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บมันก็กระชากเลยนะฮะ เราต้องระวังให้ดีๆนะครับ อันนี้ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะคุยกับลูกค้าอีกทีนะครับว่า speed จะเปลี่ยนไหมนะฮะ ถ้าจะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนก่อนแล้วก็ มันจะได้บินดีๆไงพอเวลาเราสับสวิตช์ arm มอเตอร์นะครับปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆหมุนขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็น speed ตัวเนี้ยเราสับปุ๊บมันกระชากเลยนะฮะถ้าไม่ดีก็คือ main gear จะรูดได้ โอเค ครับก็ในสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มารีวิวฮอ เป็นคลิปที่ 2สำหรับในวันนี้ เย็นนี้ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามอเตอร์มาภายในวันนี้ก็ X360 ก็จะรีวิวเย็นนี้อีกทีหนึ่ง ริมนี้ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวในคราวหน้านะครับ คลิปเย็นนี้แหละ วันนี้3คลิป <laughs> เยอะมากนะฮะ ก็ เดี๋ยวเย็นนี้จะรีวิวให้ดู แล้วก็ฝากกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่สนใจ วันนี้มีคนโทรมาถามมาสอบถามหลายคนนะครับว่าผมเป็นมือใหม่ ผมอยากจะได้ฮอสักลำหนึ่งที่มันบินนิ่งๆ บินง่าย ๆ บินแล้ว เป็นฮอที่ดีนะครับ คือผมไม่ได้ 3D อะไรหรอก ผมแค่อยากจะเล่นแบบเป็นชุดไฟธรรมดาหรืออะไรเงี้ยก็มาคุยกันนะครับ ก็ผมจัดได้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นของใหม่ของเอาลำเก่ามาอัปเดต หรือว่าจะ เปลี่ยนมาเป็นระบบ GPS หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อทักมาทางเบอร์โทรทางด้านล่างนะครับ 0827467670 แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เย็นนี้กับ X360 นะครับ ถ้ามอเตอร์มานะ สวัสดีครับ